ช่องหลอนคริปโตมี Facebook Fanpage ด้วยนะครับผมเพื่อนๆนะครับ ฝากมากดติดตามแล้วก็สามารถรับรู้ข่าวสารได้จากเพจนี้ได้ด้วยเช่นกันนะครับผมยังไงก็ขอฝากเพจหลอนคริปโตไว้ด้วยนะครับผมเพื่อนๆสามารถพิมพ์ค้นหาคำว่าหลอนคริปโต บนช่องค้นหาใน Facebook ได้เลยนะครับแล้วฝากกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับผมตอนนี้เพจก็มีผู้ติดตามอยู่ประมาณกดกดไลค์อยู่ประมาณ สี่หมื่นสองพัน นะครับผมมีเพจนี้เพจเดียวนะครับผมก็ยังไงฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ
ครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหลอนคริปโต ช่องที่จะมา spoil เหรียญต่างๆ และสอนใช้งาน indicator กันนะครับ ช่องนี้ไม่ใช่ช่องชี้ชวนการลงทุนนะครับผมผู้ลงทุนทุกท่านโปรดศึกษาหาข้อมูล และตัดสินใจในการลงทุนด้วยตัวท่านเองทุกครั้งนะครับ โอเคครับผมวันนี้นะเราก็จะมาเจอเจอกันกับหลอนคริปโตในตอนที่ สี่สิบห้า แล้วนะครับผมโอ้มีหลายอย่างเลยติดค้างเพื่อนๆไว้นะครับ ก็มาไล่ย้อนดูนะครับ จากที่นึกได้นะก็จะแบบมีอ่าคอมเมนต์อันนี้นะครับผมของคุณพี่ Thinking อะ Thinking ไอ ที นะผมบอกว่าช่วยดู SSL Hybrid กับ QQE Mod หน่อยนะครับผมอันนี้ก็เดี๋ยวผมจะนะครับดูให้นะครับ คือไอตัวชุด SSL Hybrid Hybrid กับ QQE Mod นี่มันน่าจะเป็นแบบ ชุดแรกๆเลยนะที่ผมได้เคยหยิบมาใช้เนี่ยเพื่อนๆดูดิผมทำวิจัยมาหลายรอบแล้วสำหรับไอตัวเอ่อ SSL นะเออเดี๋ยวนะ SSL Hybrid ใช่ไหมเออแล้วก็เอ่อตัว QQE Mod ครับผมดูเดี๋ยวผมเคยทำทดลองตั้งแต่ปีไหนเนี่ยสองศูนย์สองหนึ่งนะเดือนสิบเอ็ดนะครับผมแล้วก็สองศูนย์สองสองเดือนมีนานะก็เคยทำทดลองไปนะครับมันก็เป็น indicator ที่เคย list อยู่ในรายการที่ผมเคยใช้นะครับผมแล้วก็ผมก็เลิกใช้ไปนะแต่ว่าเดี๋ยวจะมาทดสอบให้ดูก็แล้วกันนะครับว่าอ่ามันใช้งานแล้วโอเคหรือไม่ประการใดนะครับโอเคนะเดี๋ยวเรามาอ่าเริ่มกันเลยดีกว่าเอ่อจะทดสอบด้วยเหรียญไหนดีล่ะนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้มันชื่อ indicator หายไปไหนเนี่ยเอ่อเรียกมาก่อนนี่ชื่อ indicator ตัวปงตัวแปรอ่าเอ่อ SSL Hybrid นะครับผมมันจะมีตัวที่เป็น SSL Hybrid แบบนี้เนาะแล้วก็เป็นตัว SSL Hybrid Strategy นะครับแต่ถามว่ามันต่างกันตรงไหนนะผมว่ามันก็ต่างกัน มันก็ไม่ต่างกันมากนะ <laughs> คือมันมีเส้นในตรงเนี้ย เส้นฮูหรือว่าอะไรสักอย่างเนี่ย เพิ่มเข้ามานะผมไอเส้น เอ่อ เอ็ม เอ line นะผมเขาเรียกว่า เอ็ม เอ line นะของเขาอะนะแต่ว่าถามว่ามันต่างกันไหมมันไม่ต่างกันหรอกเห็นบ้างเพื่อนๆเห็นไหมก็นะเหมือนกันนะครับผมเพราะฉะนั้นเอาเป็น อันนี้กันแล้วกันนะ SSL Hybrid นะครับผมก็เดี๋ยวเราไปเรียกนะครับผมตัว เครื่องมือนะครับมาใช้กันเลยลองดูแล้วกันนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะ เอาเป็นคู่เหรียญ บี ที ซี กันแล้วกันนะผม บี ที ซี นะครับ แล้วก็ไปเลือก Indicator SSL Hybrid นะครับผมอ่า SSL Hybrid นะครับ ตัวนี้นะ อ่าแล้วก็นะครับไปเลือกตัว อ่า QQE Mod นะครับผม QQE Mod นะครับนี่ของคนเดียวกันนั่นแหละนะครับผมเรียกเลือกมาเอาไปกดคลิกที่ชื่อเขาอีกนะครับอ่านี่ได้มาสองตัวนะครับผมการตั้งค่าด้านบนนะครับผมก็เอาไอ้สีขาวนี่ออกนะครับผมแล้วก็เอา อ่า เอส เอส แอล หนึ่ง ออก เอา เอส เอส แอล สอง ออก เอ ที อาร์ บวกลบเอาออกนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ ด้านล่างก็ค่า default เลยนะครับผม มันก็จะเหลือเท่านี้นะครับ ตาม indicator นะ ทีนี้วิธีนะครับ หลักการดูของมันเนี่ยก็ เส้นเนี้ยครับ ตรงนี้คือคือเส้น baseline เนาะ ถ้าเป็นสีน้ำเงินเนี่ยก็คือเอ่อเป็นช่วงที่เป็นขาขึ้นนะครับ แต่ถ้าเป็นสีแดงเนี่ยก็จะเป็นช่วงที่เป็นแนวโน้มขาลงนะครับ ก็คือถ้ากราฟนะครับ ผมแท่งเทียนเนี่ยอยู่ต่ำกว่าเส้นนะครับ ผมมันก็นะครับเป็นการมองว่าเป็นขาลงนะครับ เป็นการเล่นขาลงได้อย่างเดียวจะไม่มีการเล่นขาขา buy นะครับ แต่ถ้ามันอยู่ด้านบนนะครับ ผมเป็นสีฟ้านะเหนือเส้น baseline มันนะก็ให้เป็นเขาเรียกว่าให้เราคิดคิดนะครับ ผมว่ามันเป็นช่วงขาขึ้นนะครับ เล่นหน้า buy ได้อย่างเดียวนะครับ แล้วก็เวลาดูสัญญาณนะครับผมของตัวเนี้ยนะครับ ก็คือว่าเมื่อเวลาที่มันเกิดลูกศรนะครับ ผม เกิดลูกศรสีน้ำเงินเอ่อพูดผิดสีฟ้านะครับ แท่งเทียนเป็นสีฟ้า baseline เป็นสีฟ้า แท่งเทียนยืนอยู่เหนือ baseline นะครับ และนะครับผม QQE MOD นะครับ ก็เป็นสีฟ้าเหมือนกัน ตรงกันแบบนี้ทุกเงื่อนไขนะครับผมนี่นะแท่งนี้ก็คือจะเป็นสัญญาณที่นะครับผมมีความหมายว่าให้เราเข้าออเดอร์ได้นะครับผมแบบนี้นะเราก็เข้าออเดอร์ไปนะครับผมแล้วก็ตั้งอ่าเขาเรียกว่า อาร์ อาร์ นะครับผมที่แท่ง ก่อนหน้านะครับผมหรือว่าจะเป็นช่วงเขาเรียกว่าเอ่อก้นนะครับของเขาเรียกว่า low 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 ของก่อนหน้าอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าจะเอาแค่ตรงก่อนหน้านะครับของตูดแท่งก่อนหน้าเนี่ยก็ได้นะครับผมแล้วก็ตั้งนะครับ อาร์ อาร์ ประมาณหนึ่งต่อห้านะครับผมหนึ่ง หนึ่ง เอ่อ หนึ่งจุดห้า เท่านะครับเนี่ยหนึ่งประมาณ หนึ่งจุดห้า เท่าอะไรเงี้ยนะครับผมแล้วก็ไล่เก็บ ที พี ไปเรื่อยๆทีละช็อตทีละช็อตอะไรอย่างงี้นะครับคือตัวนี้มันเป็นเหมือนกับสาย scalping ไกลๆด้วยนะครับมันก็อาจจะไม่ใช่ถึงขนาด long term นะเพราะว่าสัญญาณที่มันให้นะผมมันค่อนข้างให้ถี่นะครับมันก็อาจจะเป็นเหมาะสำหรับคนที่เน้นนะครับเล่นสั้นตามสัญญาณนะครับผมไม่ได้แบบกะถือยาวนะก็คือเหมือนกับว่าถ้าสมมุติมันเป็น super trend run ยาวๆนะเนี่ยแบบเนี้ยนะครับ super trend run ยาวๆอย่างเงี้ยก็อาจจะมีการเข้าแล้วออกแล้วเข้าใหม่นะครับสองรอบก็คือนี่อย่างประมาณ นะนี้เข้ารอบแรกนะครับผมออกรอบนึงนะครับเข้ารอบนึงแล้วก็ไปออกรอบนึงนะครับอะไรแบบนี้นะครับผมประมาณนี้นะครับนี่นะดูตรงนี้นะครับผมอ่าเนี่ยเห็นว่าเข้าตรงนี้นะครับผมออกตรงนี้นะครับแล้วก็เข้าตรงนี้ออกตรงนี้เข้าตรงนี้ออกตรงนี้เห็นไหมมันก็คือจะเป็นการ ถือสั้นๆนะครับผมถ้าเข้าออกตามตามลูกศรนั่นนะแต่อย่างที่บอกนะผมเงื่อนไขของมันนะครับผมในการที่จะเข้าออเดอร์นะครับก็ต้องแบบยังไงอะน้ำเงินนะครับผมหนึ่งนะแท่งเทียนนะครับยืนอยู่เหนือเส้นนะครับสีอ่า baseline นะมีลูกศรสีฟ้าแล้วก็ตัวอ่า QQE MOD เป็นสีฟ้านะครับผมเหมือนแท่งนี้นะครับก็เข้าออเดอร์ไปนะครับผมตั้ง stop loss ก็อาจจะอยู่ที่ประมาณกลางๆแท่งนี้ได้เพราะแท่งนี้มันยาวนะครับหรืออาจจะเป็นช่วง เอ่อแถวนี้นะครับผมนี่ยอดตรงนี้เนาะแล้วก็ตั้งแบบ ที พี ไปเนี่ยหนึ่งต่อห้านะถึงไม่ถึงก็ไม่รู้นะครับโอ้โหนี่เกือบถึงแล้วเนี่ยครับถ้านี้เราตั้งกลางแท่งนะครับเหมือนเมื่อกี้ที่ผมบอกให้ตั้งก็ไม้นี้ถ้าตั้งหนึ่งต่อห้าก็ ที พี นะครับเนี่ย ที พี ประมาณแท่งนี้แหละมั้งนะเออ มัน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 ไม่สามารถตั้งเขาเรียกว่า อาร์ อาร์ สูงได้นะครับ เพราะว่า ไอ้ตัวนี้มันให้สัญญาณ เหมือนแบบเล่นเล่นแบบ เล่นสั้นๆนะครับ อันนี้คือมีลูกศรฟ้าตรงนี้เนาะแต่ข้างล่างมันสีแดงใช่ปะพอกราฟขึ้นมายืนอยู่เหนือเส้นนั่นเอ่อ baseline ได้นะครับ ตัว คิว คิว อี มันก็เป็นสีสีฟ้านะครับ ตรงนี้ก็ต้องพิจารณาเอานะครับ ว่าจะเข้าตรง คิว คิว อี สีฟ้าแท่งนี้ไหมนะครับ หรือว่าจะรอให้มันเกิดสัญญาณลูกศร confirm อีกรอบนึงมาเข้าตรงนี้นะครับผมซึ่งตรงนี้ก็สูงไปนะครับผมมันก็มันก็สูงไปแล้ว ตรงนี้ก็โอ้โหเสียดายมากเลยที่แบบ นะถ้าไม่ได้เข้าแต่ต้นเทรนเนี่ยก็เหมือนคนตกรถนะครับ ก็สัญญาณมันรอบสองมันค่อนข้างช้านิดนึงนะครับ ตัวนี้นะเราไปลองย้อนดูซิเออไม่ได้ดูขา short เลยนะครับขา short ว่าไงนะครับ ก็คือเส้นนี้เนาะมีลูกศรสีแดงนะครับ เกิดขึ้นเนาะมีแท่งเทียนอยู่ต่ำกว่า baseline นะครับ ผมนี่นะแท่งนี้ก็เข้าได้นะครับ ตั้ง stop loss ก็นะครับกลางแท่งนี้นะ แท่งยาวๆนะครับ แล้วก็ ที พี นั้นหนึ่งต่อห้านะครับ หนึ่งต่อหนึ่งจุดห้าอะไรเงี้ยนะครับ อันนี้ไม้นี่ก็ ที พี ได้นะนะครับเราไปดูตรงนี้เนาะขาขึ้นนะครับ ผมขาขึ้นนะพอแท่ง คิว คิว อี เป็นสีฟ้ากราฟยืนอยู่เหนือ baseline นะครับ baseline เป็นสีฟ้าตรงนี้ก็เข้าได้นะครับ ผมตั้ง stop loss ก็แท่งก่อนหน้านะครับ ผมแล้วก็ อาร์ อาร์ หนึ่งจุดห้า เหมือนเดิมนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็สัญญาณแท่งนี้นะ เกิดปุ๊บเข้าใหม่อีกรอบหนึ่งครับก็แท่งนี้นะครับ stop loss ก็อยู่แท่งก่อนหน้านะครับ ผมนี่นะ อาร์ อาร์ ก็หนึ่งต่อหนึ่งจุดห้า เท่านะครับ ผมนี่นะครับก็กินไปเรื่อยๆนะครับผมแบบนี้เป็น step step ไปนะครับ นี่มีไม่ไม่น่างงกันเนาะ มันก็เล่นตามสีอะครับ อันนี้เข้าใจง่ายนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วง sideway นะครับผมซึ่งตรงนี้มันไม่มีสัญญาณตรงกันนะลูกศรลูกศรนะตรงนี้สีแดงตรงนี้สีแดงตรงนี้สีฟ้าตรงนี้สีดำนะตรงนี้เข้าไม่ได้อยู่แล้วนะก็หลบ sideway ไปโดยปริยายนะครับ ช่วงนี้ก็ sideway นะครับ ตรงนี้ก็ไม่โดนหลอกนะครับ แล้วก็ช่วงนี้ก็เป็นขาลงเนาะก็มีลงลูกศรลงตรงนี้แท่งเป็นสีแดงนะ แต่ว่าไม่ได้ปิดอยู่ใต้นะครับ แต่พอมาปิดใต้ปั๊บก็ไม่มีสัญญาณลูกศรให้เข้าอีกนะครับ ก็อันนี้ก็อาจจะต้องยึดถึงยึดตามลูกศรก่อนหน้านะครับ แล้วก็รอให้แท่งเทียนเนาะมันอยู่ต่ำกว่าเส้น baseline ใช่ไหมเราจะพิจารณาเข้าตรงนี้ stop loss ตั้งตรงนี้แล้วถ้า ที พี หนึ่งจุดห้า ก็ตรงนี้อะไรประมาณนี้นะครับ ก็เล่นตามสีนะ อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบนะ แล้วแต่คนชอบ อันนี้ผมก็ แนะนำประมาณนี้นะครับ วิธีการใช้นะ ก็แล้วแต่คนชอบเลยนะครับ ผมตัวนี้ก็มา backtest ให้ดูนะ นี่เห็นไหมนะครับตัวสีฟ้าแล้วรอรออะไรรอให้แท่งเทียนอยู่เหนือ เอ็ม เอ นะครับ แล้วก็รอให้ คิว คิว อี เป็นสีฟ้าด้วย ก็คือแท่งนี้เนาะ เข้าไปปุ๊บตั้ง stop loss กลางแท่งนะครับผม ที พี หนึ่งต่อห้า นะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ ที พี ไปนะ เออ แล้วแต่ชอบนะ อันนี้นะครับผมนี่ backtest ให้ดูนะครับผมนี่สีฟ้าตรงกันเนาะสีฟ้านะครับ ตรงนี้ คิว คิว อี เป็นสีฟ้านะครับ แท่งเทียนยืนอยู่เหนือ baseline นะครับ มีลูกศรสีฟ้าให้เข้านะผม ตั้ง stop loss แท่งก่อนหน้านะครับผม อาร์ อาร์ หนึ่งจุดหนึ่งต่อหนึ่งจุดห้า นะ นี่เห็นไหม ที พี อีกแล้วนะครับผมก็นะครับเรื่อยๆนะครับผมตัวนี้เข้าออกเข้าเข้าเร็วออกเร็วนะครับ ชอบก็หยิบไปใช้งานได้เลยนะครับนี่มารีวิวให้แล้วนะครับผมกับคอมเมนต์นี้นะผมของพี่ Thinking ไอ ที นะครับผม ขอบพระคุณมากเลยครับ โอเค ต่อไปนะครับผม มีคอมเมนต์ใครอีกคอมเมนต์ใครอีกเอ่อ เติร์ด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 อันนี้รู้สึกผมย้อนลงมาตามเก็บไกลมากนะครับผมแล้วก็ช่วงนี้ผมน่าจะตอบไปหมดแล้วนะครับแล้วก็มีเพื่อนๆนะครับผมขอเอ่อวิธีการเรียกหาตัวพวก Big Guy นะครับผมที่เป็น เอ็ม เอส ไอ นะครับก็ขอให้ลองย้อนกลับไปดูคลิปก่อนหน้านะครับผมคลิปที่ผมทำไว้ผมไม่แน่ใจว่าตอนที่เท่าไหร่นะครับแต่ว่ารู้สึกจะเป็นชื่อตอนว่าเอ่อตอนที่ชื่อว่าตอนที่ ยี่สิบแปด นะครับผมนี่เรามาลองย้อนดูนะตอนที่ สิบแปดเอ่อลองดูซิว่ามีลิงก์ไหมอ่านี่นะครับ เอ็ม เอส ไอ เนาะอยู่นี่เนาะแล้วก็ถ้าเป็นเรื่องของขั้นตอนการติดตั้ง indicator นะครับเพื่อนๆก็สามารถมาดูได้ที่คลิปตอนพิเศษเนาะเอ่อตัวนี่นะครับผมตอนที่ สามสิบแปด เอส นะครับตอนที่ สามสิบแปด เอส ก็มาดูวิธีการติดตั้งได้นะครับผมก็ต้องดูสองอันนี้นะในการที่จะหา indicator Big Guy เนาะก็ได้มีการสอนไว้แล้วเรียบร้อยนะครับผมก็ลองมาย้อนดูกันนะครับเพื่อนๆครับก็มีอะไรก็สงสัยก็คอมเมนต์มานะครับสอบถามกันได้นะครับแล้วก็นะครับผมวันนี้นะก็จะมี ทริคนะครับผมในการปรับการตั้งค่าของ Big Guy นะครับผมมาบอกกันกับเพื่อนๆนะครับเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับก็ตรงนี้เนาะ Big Guy นะครับของเรานะตรงนี้ผมได้มีการเซตนะครับผมลูกศรที่เป็นอันตัวใหญ่นะครับผมลูกศร Big Big Signal นะครับให้เป็นสีเขียวนะครับแล้วก็ให้มันอยู่ด้านบนนะครับส่วนตัว small signal นะผมก็เป็นสีเหลืองนะแล้วก็ลูกศรอยู่ด้านบนเช่นกันนะครับทีนี้เนี่ยนะครับอันนี้ก็ค่า default เนาะ สิบสี่เก้าสาม นะครับตรงนี้นะครับผมที่เป็น plot ตรงนี้นะครับผมผมเปลี่ยนนะครับนี่นะครับเป็นนะครับจากตอนแรกที่มันเป็นรูปแบบของแท่งนะผมผมจะให้เพื่อนๆนะครับไปลองใช้ในรูปแบบของคอลัมน์ดูนะครับผมมันจะใหญ่ขึ้นนะครับตอนแรกผมจะให้ลองใช้เป็นพื้นที่ด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าผมดูแล้วพื้นที่น่าจะดูยากนะครับเนี่ยเวลาเราดูพื้นที่เนี่ย เราก็ยังไม่รู้อยู่ดีว่ามันจะไปหยุดตรงไหนใช่ป่ะแต่ถ้าเรา ใช้เป็นคอลัมน์นะครับมันจะเป็นแท่งๆมันจะดูง่ายกว่านะครับก็เวลามีแท่งแรกขึ้นมานะผมเราเพื่อนๆก็ซื้อเข้าไป follow trend ได้เลยนะครับแบบนี้นะครับผมแล้วเวลามันมีการ หดขึ้นมานะครับจนมันกลับมาอยู่ในเส้น เส้นศูนย์นะครับเส้นปกติ normal นะครับก็คืออาจจะเป็นช่วงการหมดเทรนนะครับแต่ว่าในกรณีนี้เนี่ยเรามองออกนะครับว่ามันยังไม่ได้ หลุดเทรนนะครับมันยังอยู่ในเทรนอยู่เลยยังไม่ออกนะครับตรงนี้เราต้องถือยาวไปก่อนนะครับจนกว่าเราจะแบบ ไปเห็นว่ามันจบเทรนจริงๆนะครับอย่างเช่นตรงนี้เนาะมันก็ run ไปเนี่ยตรงนี้ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดไปจนออกตรงนี้เนาะตรงนี้ไม่มีโฮโลแกรมที่เป็นแท่งมาแล้วนะครับผมก็ ต้องเป็นจุดออกออเดอร์คือแท่งนี้เนาะนี่เห็นไหมนะครับเนี่ยแท่งนี้ออกออเดอร์ได้นะครับก็ ที พี ไปจุกๆนะครับด้านบนนะตรงนี้ก็จะมองง่ายกว่าตอนตอนที่มันเป็นเอ่อตัวแท่งเล็กๆนะครับที่ผมเคยบอกว่าเวลามันย่อเขาเรียกว่าอะไรนะย่อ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 แล้วก็มาเด้งใช่ไหมแล้วก็เด้ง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 ครับอันนี้มันเอ่อแท่งอะมันจะมันจะมันเขาเรียกว่ามันเล็กนะครับมันไม่ชัดเจนเนาะเราก็มาปรับนะครับให้มันเป็น
ตัวคอลัมน์นะครับนี่ให้มันแจ่มๆไปเลยนะครับแล้วก็จะได้เห็นชัดๆว่าตอนนี้นะมันมีแรงซื้อเข้ามานะครับอย่างแท่งยาวๆตรงนี้เนาะแรงซื้อเข้ามานะครับแท่งก็สูงนะครับผมตรงนี้แรงซื้อเข้ามาเนาะแท่งก็สูงนะครับนี่ตรงนี้นะแรงซื้อแท่งก็สูงนะครับเออนี่แล้วก็นะ หาจุดที่มันออกง่ายนะครับตรงนี้สีหมดนะครับก็เนี่ยนะครับชัดเจนนะครับว่าช่วงนี้มันก็ไม่ทำยก new high แล้วเนาะก็นะครับตกลงมาตรงนี้เป็นนะครับเป็นเขาเรียกว่าทำ high ต่ำลงนะครับก็เนี่ยพิจารณาออกนะครับผมที่แท่งนี้เนาะแท่งเล็กๆตรงนี้นะครับผมก่อนที่มันจะนี่เกิดแท่งนี้เทลงมานะครับก็ยังสามารถรักษากำไรเอาไว้ได้นะผมนี่นะก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ ตรงนี้ก็อารมณ์เดียวกันนะครับผมนี่นะเห็นชัดขึ้นนะครับผมนี่เห็นไหมจากนี้มันย่อๆแล้วก็นะครับเอาดูให้มันใหญ่ๆนะครับก็นะครับเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาเอาเนาะนี่นะเห็นว่าเราก็จะเห็นว่ามัน run trend ตึ๊ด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 แล้วมันก็จะมีการย่อๆๆๆนะครับแล้วก็นะครับขึ้นมาตรงนี้ก็เด้ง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 ไปนะครับแล้วก็ย่อแล้วก็เด้งนะครับแล้วก็ย่อแล้วก็เด้งย่อเด้งอยู่อย่างนี้นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับอ่าแล้วก็เอาไปใช้ได้นะครับผมในการปรับ setting ตรงนี้นะครับผม อ่าโอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็มาทดสอบนะครับ backtest ตัว SSL Hybrid บวก QQE MOD ให้เพื่อนๆนะครับผมก็นะครับนี่นะใครก็ถูกใจก็เอาไปลองใช้ได้นะครับผมสำหรับเครื่องมือนี้นะก็ดูง่ายนะครับผมดูสีกันอย่างเดียวเลยครับสีตรงกันนะครับ match match สีตรงกันเป็นแนวตั้งอย่างนี้นะนะครับเนี่ยเส้นไอ้แท่งเทียนอยู่เหนือเส้น เอ็ม เอ นะครับ เอ็ม เอ เป็นสีฟ้าไอ้ คิว อี MOD สีฟ้านะเข้าได้นะครับผมแล้วก็ อาร์ อาร์ หนึ่งต่อ หนึ่งจุดห้า เท่านะครับประมาณนี้นะครับไปลองใช้ดูนะเพื่อนๆนะครับผม ถ้าเกิดถูกใจคลิปนี้นะครับผมก็ขอบคุณนะครับฝากกดแชร์เพื่อนด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนกด Subscribe ให้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมทำขึ้นมานะครับแล้วก็สำหรับผู้ใหญ่ท่านใดอยากจะสนับสนุนค่านมลูกนะครับหรือว่าจะสปอนเซอร์อะไรก็สามารถติดต่อมาได้เลยนะครับผมก็ขอบคุณมากนะครับที่ดูคลิปนี้จนจบนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ